โอ้สวัสดีครับโรซี่กับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวกันครับ กับหุ่นรบ Transformer อีกคนหนึ่งกันนะครับ นั่นก็คือ Silverbolt นั่นเองครับผมหัวหน้าของทีม aerialbot นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับอ่าก่อนอื่นครับ Silverbolt ตัวนี้นะครับ จะมาจากลายของ Combiner Wars ครับ ซึ่งลายนี้ออกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้ว แล้วก็เป็นอันนี้ที่ผมได้มาจะเป็นของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เป็น Unite Warrior นะครับ ซึ่งก็จะมีสีต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่เหลือจะไม่ต่างกันเลย อ่า โดยที่ Silverbolt นะครับ จากที่เห็นเนี่ยเขาเป็นเครื่องบินเนอะ แต่ก็จะอยู่ฝั่ง autobot ที่ปกติเนี่ยไม่บินกันนะครับ เพราะว่า Silverbolt เนี่ยครับถูกสร้างขึ้นมานะครับ กลางๆเรื่องนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า โดย Alpha Trion กับ Optimus Prime นะครับ เพราะสองคนนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดไม่มี autobot ที่บินได้เนี่ย จะสู้ Decepticon ไม่ได้ละ ก็เลยร่วมมือกันสร้างขึ้นมา โดยแลกกับพลังงานชีวิตของ Alpha Trion นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะออกมาทั้งหมด ห้า คันด้วยกันนะครับ คือทีมที่เรียกว่า aerialbot ครับ โดยมี Silverbolt เนี่ยเป็นหัวหน้าหลักนะครับ นะแล้วก็แน่นอนว่าสามารถรวมร่างกันได้นะครับ เป็นหุ่นรบ combiner ที่ชื่อว่า Superior นะครับ โดย Silverbolt ของเราเนี่ยจะทำหน้าที่แปลงร่างเป็นแกนกลางนะครับ อ่า ทีนี้ไปดูกันก่อน Silverbolt ของเราครับก็อยู่ในรูปแบบของนี่นะครับ ยานบินนะขนาดใหญ่ เครื่องบินน่าจะเป็นจัมโบ้เจ็ตนะครับ อ่า ซึ่งถ้าดูจากข้างบนเนี่ยเรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีไม่มีจุดไหนที่แบบไม่สวยเลยสำหรับผมนะอ่าแต่ถ้าเกิดเราหันมาดูข้างล่างครับ จะเห็นว่ามันเป็นหุ่นทั้งแท่งเลยนะครับ อ่า แต่ก็แน่นอนนะครับ เพราะ Silverbolt ของเราเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วครับ มันนานมากๆแล้วนะครับ ลูกเล่นต่างๆ detail ต่างๆครับ ก็จะต่างกับ ของปกติที่ออกมาในสมัยปัจจุบันเยอะพอสมควรเลยนะครับ สีก็จะไม่สดเท่านะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ย เพราะว่ามันเก่าแล้ว อ่ะ ทีนี้ อย่างก่อนอื่นเรามาดูลูกเล่นในโหมดของยานกันก่อน อย่างแรกครับ ล้อหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ล้อหน้าเนี่ยต้องเอาลงมาแบบนี้ ใช้ว่างเฉยๆนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย อ่า นะครับ แล้วก็ในเซตครับจะมีอาวุธมาให้สอง หนึ่งอันนะครับ ซึ่งแยกออกจากกันได้ แบบนี้เป็นโล่นะครับ กับปืนไรเฟิลซึ่งสามารถประกบเข้าด้วยกันเป็นปืนยาวได้ แล้วก็ในโหมดของเครื่องบินครับ สามารถนำไปเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้ครับ อ่า คราวนี้ก็จะเป็น Silverbolt ในโหมดของการเก็บปืนนะครับ อ่า โดยที่ Silverbolt ครับ ต้องบอกก่อน อุปนิสัยของเขาในเรื่องนะครับ เป็นอะไรที่แปลกมากๆ เพราะว่า Silverbolt เนี่ยเป็นหัวหน้าทีม aerialbot เนอะ แล้วก็บินได้เนอะ บินหลักๆเลยด้วย แต่ Silverbolt ของเราครับ เป็นคนที่กลัวความสูงมากๆเลย คือถ้าบินสูงๆเนี่ย พี่แกจะไม่กล้าบินขึ้นไปเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าเจ้าตัวกลัวความสูงนะครับ แต่แปลงร่างเป็นจัมโบ้เจ็ตไม่พอนะครับ ยังเป็นหุ่นสำหรับการบินโดยเฉพาะอีก ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดที่เกิดขึ้นในหุ่นรบทรานฟอร์เมอร์นะครับ อ่ะ แต่ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้ เรื่องปืนออกก่อนเรามาแปลงร่าง Silverbolt กันครับ Transform โอเค วิธีการแปลงร่างครับต้องบอกว่าไม่ยากเลยครับอย่างแรกสุด พับ ตรงปีกหลังลงนะครับซึ่งจะพับไปทางไหนก็ได้ตามใจชอบเลยแล้วก็ส่วนหัวเครื่องบินครับงัดขึ้นมาหนึ่งทีสองทีนะครับแล้วก็ประกบแบบนี้ จากนั้นครับปีก งัดขึ้นมาครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เก็บแบบนี้ครับซึ่งมันจะไม่มีล็อกนะครับเพราะงั้นระวังหลุดด้วยเสร็จปุ๊บหันมาทางนี้ครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นครับ แล้วก็หมุนให้ตรงเป็นอันเสร็จสิ้นครับการแปลงแขนง่ายมากต่อไปส่วนขาครับดึงตรงนี้ลงมาชึบแบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เท้าครับจะอยู่ข้างในดึงออกมา แล้วก็ปิดตรงนี้เข้าไปดึงกลับ อีกฝั่งนึงครับทำเหมือนกัน ดึงเท้าออกมาปิดลงไป แล้วก็กางเท้าออกมาให้เสร็จนะครับ เสร็จปุ๊บก็วางให้เรียบร้อยจากนั้นงัดตรงส่วนสีเหลืองนี่ออกมาครับ แล้วก็หมุนหัวขึ้นเก็บลงไป อ่าเท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับหัวหน้าทีมของ aerialbot นะครับ Silverbolt นั่นเองครับผมอ่าซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำออกมาเนี่ย detail อะไรสีค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ของเรานะครับ ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับของเล่นในปี สองพันสิบห้า นะครับ ห้า ปีที่แล้วแต่ยังสวยได้ขนาดนี้นะครับสุดยอดจริงๆอ่าแล้วก็แน่นอนครับว่าถืออาวุธได้นะครับอ่า ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโล่นะครับใส่เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปืนไรเฟิลนะครับนี่คืออาวุธหลักของพี่เขานะครับอ่า แบบนี้ ซึ่งจุดขยับเจ้าตัวครับต้องบอกว่ามีไม่เยอะนะครับอย่างแรกคือหัวหมุนได้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงได้ตามปกติแขนครับสามร้อยหกสิบองศา นะครับแต่มันดังกึกๆเนอะอ่า แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ขยับข้อศอกได้แน่นอนครับ มือครับขยับไม่ได้นะแต่มันเปิดแบบนี้ได้สำหรับการรวมร่างนะครับ เอวครับแน่นอนหมุนไม่ได้นะครับน่าจะเป็นโมที่ค่อนข้างเก่าแล้ว อ่ะขาบิดไปหน้าได้บิดไปหลังจริงๆได้นะครับแต่ติดปีก แล้วก็หักมาแบบนี้ได้นะครับหักขึ้นหักลงได้นะครับ ขยับเข่าได้นะครับขาเอ้ยเท้านะครับหมุนไม่ได้นะครับเมื่อถูกล็อกแล้วทำให้ซิลเวอร์โบลท์ของเราครับ การจัดท่าอะไรเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างมี limit ในการตั้งนะครับการยืนอะไรก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับเราจะจัดท่าแปลกๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถปรับ balance ของตัวเองได้นะครับส่วนใหญ่ก็เลยต้องยืนท่าตรงๆแบบนี้นั่นเองนะครับถือเป็นข้อเสียหนึ่งแหละครับแต่โอเคครับซิลเวอร์โบลท์ของเราก็สวยนะครับตัวนี้สวยเลยอืม เรียกว่าทำออกมาได้ดีครับสำหรับของเล่นในปี สองพันสิบห้า นะครับกับ Combiner Wars นั่นเองนะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่า ที่คนอื่นๆในทีม aerialbot นะครับ เราก็จะนำมารีวิวกันเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ จนถึงวันสุดท้ายก็จะเป็นการรวมร่างให้กลายเป็นหุ่นรบ superior นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย